จะเป็นอย่างไรหากญาติผู้ใหญ่ใกล้ตัวของคุณป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ สูญเสียความทรงจำระยะยาวและสั้น ซ้ำร้ายดันมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดทำร้ายตัวเอง ออกมาเดินในยามค่ำคืน มีพฤติกรรมที่แปลกเปลี่ยนไปจากเดิมราวกับว่าเป็นอีกคน หรือถูกบางสิ่งบางอย่างสิงสู่ และนี่คือหนังสยองขวัญ found footage ที่น่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว The Taking of Deborah Logan ฉายปี สองพันสิบสี่ ในชื่อภาษาไทย หลอนจิตปริศนา หนังผีสยองขวัญถ่ายด้วยกล้องแฮนดี้แคมและกล้องวงจรปิดแบบ found footage Supernatural Horror Film ฝีมือโปรดิวเซอร์โดย Bryan Singer จาก X-Men และ Spider-Man ว่าด้วยเรื่องราวนักถ่ายทำสารคดีกลุ่มหนึ่ง เข้าไปถ่ายทำชีวิตของเดโบราโรแกน หญิงสาวสูงอายุที่ป่วยด้วยอาการโรคอัลไซเมอร์ขั้นรุนแรง เพื่อศึกษาพฤติกรรมและหาทางบำบัด โดยการตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทั่วบ้าน โลแกนอาศัยอยู่กับลูกสาว และมีเพื่อนบ้านเป็นผู้ชายเพียงหนึ่งคน ในอดีตเธอเป็นพนักงานสลับสายโทรศัพท์ เมื่อแก่ตัวลงเลยอาศัยอยู่ในบ้านขนาดใหญ่ที่สวยงาม หากมองดูผิวเผิน เธอก็คือหญิงชราปกติทั่วไปที่ชอบทำสวน เขียนภาพ แต่เธอหลงลืมในเวลาอันรวดเร็ว จำไม่ได้เลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเพียงแค่อึดใจนั้น เธอได้ทำอะไรลงไปบ้าง อาการของโลแกนนั้น สูญเสียความทรงจำระยะยาวและระยะสั้น มีอาการสับสน หงุดหงิดง่าย และก้าวร้าวรุนแรงชอบทำร้ายร่างกายตนเอง ทำร้ายร่างกายผู้อื่น อารมณ์แปรปรวน ออกจากบ้านกลางดึก สับสน เห็นภาพหลอน กลางคืนชอบเดินละเมอไปทั่วบ้าน ค้นหาสิ่งของอยู่ตลอดเวลา ในช่วงแรก กลุ่มนักถ่ายทำมีทฤษฎีที่เชื่อว่านี่คืออาการปกติของโรคอัลไซเมอร์ แต่ในช่วงหลังอาการของโลแกนทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น มีพฤติกรรมแปลกๆมากขึ้น เช่น อาเจียนออกมาเป็นไส้เดือน มีอาการสองบุคลิก พูดเป็นเสียงผู้ชายสลับกับเสียงผู้หญิง ทำร้ายตัวเองแบบรุนแรง มีอาการทางโรคผิวหนังแปลกๆ บางครั้งมีพละกำลังอย่างเหลือเชื่อ อีกทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้เห็นสิ่งแปลกๆ เช่น มีการปีนป่ายอยู่ภายในบ้าน ซึ่งคนแก่นั้นไม่น่าจะมีแรงทำได้ มีการพบงูเข้ามาอยู่ในบ้านบ่อยครั้ง หนึ่งในทีมผู้ถ่ายทำเชื่อว่าเหตุการณ์ที่ผิดปกตินั้นเกิดจากอำนาจของผีหรืออำนาจของซาตานที่เข้าสิงสู่เธอเป็นแน่ ทีมงานแพทย์เจ้าของอาการและลูกสาวของโลแกนทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้โลแกนรอดพ้นจากการทุกข์ทรมาน นอกจากจะรักษาทางการแพทย์แล้ว พวกเขายังสืบไปถึงอดีตว่ามีเหตุการณ์หรือความทรงจำอะไรบ้างที่มีความรุนแรงจนส่งผลต่อความทรงจำของเธอ เมื่อสืบไปถึงอดีตของโลแกนก็พบว่าในช่วงวัยเด็กเกี่ยวข้องกับเรื่องราวอาถรรพ์การทำพิธีกรรมเกี่ยวข้องกับซาตานและการฆาตกรรมสยองขวัญเด็กสี่คนในเมืองร้างแห่งหนึ่งของเมือง จากการกระทำของนายแพทย์คนหนึ่งที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์เช่นกัน ตำรวจไม่เคยจับนายแพทย์ผู้ก่อเหตุได้เลย แม้เหตุการณ์นั้นผ่านไปหลายปีแล้ว หลายคนยังเชื่อว่านายแพทย์คนนั้นตายไปแล้ว และน่าจะทำอะไรกับโลแกนบางอย่าง เรื่องราวของโลแกนจะเดินไปสู่ความสยองขวัญขั้นสุดแบบไหน เรื่องราวจะจบลงอย่างไร ขอให้ทุกท่านติดตามหารับชมรับฟังได้เองเลยครับ ก่อนอื่นต้องขอชมก่อนเลยว่า หนังเล่าเรื่องเก่งสามารถสร้างบรรยากาศได้ดี ไม่ว่าจะเป็นความมืด การเดาทางที่ไม่สามารถเดาออกได้เลยว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร รวมถึงบรรยากาศของความกดดันของตัวละคร และทวีความน่ากลัวราวกับการก้าวขึ้นสู่บันไดชั้นสูง เมื่อไปถึงขั้นสุดก็ช็อกคนดูได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ หนังทำให้คนดูรู้สึกถึงความห่วงใยตัวละครมากๆทำให้เราสามารถผูกพันกับตัวละครได้อย่างรวดเร็ว แถมทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าจะมีญาติผู้ใหญ่ป่วยเป็นอาการอัลไซเมอร์แบบนี้หรือไม่ และถ้ามีอาการแบบนี้จะเป็นแบบในหนังหรือไม่ นี่คือความสามารถพิเศษที่ทางทีมสร้างนั้นทำให้เรารู้สึกกลัวในอีกมิติหนึ่งได้มากกว่าการหลอกหลอนในหนังมากเลยครับ เพราะมันจะเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับใครหลายคนที่มีญาติผู้ใหญ่สูงอายุนั่นเอง แม้จะเป็นหนังที่ใช้เทคนิคการเล่าเรื่องแบบ found footage แต่หนังทำให้เห็นว่าทุกภาพเกิดจากการถ่ายทำโดยนักถ่ายทำสารคดี ดังนั้นภาพจึงไม่ได้ส่ายไปมามากนัก มีมุมกล้องกว้างๆจากกล้องวงจรปิดให้เราได้ดูด้วย หากใครไม่ชอบดูหนังแบบเทคนิคอะไรแบบนี้แล้ว ผมเชื่อว่าสามารถดูหนังเรื่องนี้ได้อย่างสบายครับ แม้จะพูดถึงเรื่องราวทางการแพทย์และโรคอัลไซเมอร์ที่นับว่าเป็นวิทยาศาสตร์ทุกอย่างสามารถพิสูจน์ได้ หาที่มาที่ไปได้ แต่หนังก็ยังสามารถโยงเข้ากับเรื่องราวไสยศาสตร์ คติความเชื่อปรัมปรา เรื่องลัทธิ เรื่องอาถรรพ์ได้อย่างลงตัว เหมือนกับว่าหนังกำลังจะบอกกับเราว่า วิทยาศาสตร์นั้นไม่ใช่คำตอบทุกอย่างของโลกใบนี้ The Taking of Deborah Logan หลอนจิตปริศนา นับว่าเป็นหนังผีสยองขวัญที่ให้มุมมองหลากหลายมิติ มีเนื้อเรื่องเยอะมากกว่าหนังแนว found footage ทั่วไป เป็นหนัง supernatural film horror ที่มีความสำคัญมากๆสำหรับวงการหนัง found footage เลยก็ว่าได้ นอกเหนือจากความตื่นเต้นและความหวาดกลัวที่หนังให้แล้ว หนังยังสอนเราเรื่องการดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุที่กำลังป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นโรคที่จะเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักได้ทุกเมื่อ นับเป็นหนังผีสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่ง เนื้อเรื่องดี บทดี นักแสดงทุกคนเล่นดีมาก โดยเฉพาะคนที่เล่นบทเป็นโลแกน เล่นดีมาก ฉากไคลแม็กซ์ในตอนจบของเรื่องก็ถือว่าพีคมากๆ จนคนดูต้องอ้าปากค้างเลยทีเดียว นับว่ามีความสมบูรณ์แบบในทิศทางของหนังสยองขวัญระทึกขวัญชั้นดีเลยก็ว่าได้ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Taking of Deborah Logan ไว้ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจะจากกันไป ขอทุกท่านช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ